เมื่อวานสอนการหมักดินแล้ว ก็ปรุงดินนะครับ
And it's the simple things you do.
หมักดินหนึ่งเดือน หลังจากนี้ก็มาจัดสวนถาดกัน นะครับ
I just can't get enough of you.
เราก็เอาดินที่เราหมักไว้แล้วหนึ่งเดือนมาปรุงเสร็จแล้วก็มาออกแบบไอเดียการจัด
It's that perfume that you wear and the way you do your hair
สวนถาดกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ถาดกระบะที่มีความหนานิดนึงนะครับ
that I love so much.
เพจซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์เกษตรนะครับ สามใบ
And it's the simple things you say.
หนึ่งร้อยหรือ สามใบหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยครับ ไม่เกินนี้นะครับ มันจะมีความหนากว่าถาดที่เอ่อเราซื้อตามร้าน ยี่สิบบาทนะครับ แล้วเราก็ทำการเจาะรูนะครับ รูก็เจาะรอบๆ อาจจะแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ ว่าบ้านเพื่อนๆอาจจะถ้าเป็นที่ที่ค่อนข้างจะแล้งง่าย แล้วก็มีลมพัดเยอะ มีความชื้นระเหยค่อนข้างเร็ว เราก็เจาะรูน้อยๆ
It's the simple things you do.
ก็ทดลองกันไปนะครับ เราศึกษากันไป ปลูกต้นไม้กันไป ก็ต้อง ดูกันไป
I just can't get enough of you.
ว่า พื้นที่บ้านเราเป็นยังไงนะครับ ของเพจขอเจาะรูน้อยๆก่อนนะครับ เพราะเพจขี้เกียจรดน้ำ
It's that perfume that you wear and the way you do your hair
อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ขี้เกียจหมักดิน หรือว่าปรุงดินน่ะ สั่งเพจได้นะครับ
that I love so much.
คราวนี้เราก็มาเลือกตัวต้นไม้นะครับ เพจจะเลือกต้นไม้ที่เพจขี้เกียจเปลี่ยนกระถางแล้ว กันเอามาจัดลงถาด
And it's the simple things you say
เพราะว่าบางต้นมันเริ่มแน่นกระถางแล้วครับ ก็เลือกเจ้าถัง ทอง
and how in bed we play.
มาเป็นตัวโชว์ก่อนแล้วกันนะครับ
It's the way you kiss my cheek when you think that I'm asleep.
อันนี้จะเป็น ดิน ที่เพจแบ่งจำหน่ายนะ ครับก็เทดินใส่ถาดเนาะแล้วก็เตรียมต้นไม้
I love it so much.
เจ้าถังทองหรือว่าพวกแคคตัสไม้หนาม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะถอดกระถางก็หาทิช ชู่หรือว่าอะไรรอง
I love you.
แล้ว ก็
Words I never say.
มันจะได้ไม่ตำมือเกินไป
Friends make fun, but I tell you every day.
นะครับ เพจขอไม่รองพื้น
Anyway,
วัสดุ ตรงถาดนะ
lately you've been getting me home safely.
ครับ เพราะว่าเพจเจาะรู ไม่ใหญ่ดังนั้น
Wake up, love the coffee that you make me.
วัสดุ ปรุงที่
Ask me how my night was.
เพจปรุงดินอ่ะ
I like us, it's so easy.
มันไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกไปได้เราก็
We don't ever fight cause you don't blow up my phone when you're home alone, assuming that I'm doing what a guy does.
เลย ปลูกต้นไม้ได้ เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเพจมีโอกาสไปร้าน เกษตรเจอถาดที่มันมีความสูงกว่านี้ ครับ จริงๆอยากได้ใบที่มันมีความสูงกว่านี้
Trust, with just the right amount of lust.
เนาะแล้วก็มีความแข็ง
Even loved by my family, that's a must and fun.
แรง มันจะทำให้เราใส่ปริมาณ ดินได้เยอะต้นไม้
Everything we do, me and you.
เราก็จะได้ อุดมสมบูรณ์นะ
My song comes on and you dance and sing too with the windows down like G's.
ครับเพราะว่าดินที่เพจปรุงอะ ปรุง ปรุงอย่างดีเลยนะครับ
We don't care who's around or who sees.
พอเราลงถังทองเสร็จแล้วก็ลงพวก เอ่อ
And everyone is jealous of my ride because you're sitting in the passenger side.
ไม้กราฟนิด หน่อยเป็นตัวเด่นโชว์นะครับ แล้วก็ลง
Things you do,
พวกโนโตนะครับ โนโตหนามขาวหนาม เหลืองตัวนี้นะครับ
I just can't get enough of you.
แล้ว ก็เอาพวกหินหรือ ว่าอิฐหรือว่าอะไรก็ได้ที่เรามาจัดให้มันดูสวยงาม ก็จัดกัน ไปนะครับ
It's that perfume that you wear and the way you do your hair
แล้วแต่ไอ เดีย แล้วแต่แบบ ไม่ถูกใจก็ ก็ย้ายเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ
that I love so much.
ตรงไหนเราจะปลูกแล้วก็เอาช้อนตักดินขึ้นมา มันก็จะเป็นหลุมๆ แล้วก็
And it's the simple things you say
ค่อยใส่ต้นไม้ลงไปถ้าเราไม่มั่นใจว่าปุ๋ยไม่พอหรือว่าอยากจะเพิ่มความเข้ม ข้นของปุ๋ยอีกหน่อยนึง
and how in bed we play.
แล้วก็โรยตรงก้นหลุมอีกนิดนึงนะครับ ก็ทำกันไปครับ ทำไปเรื่อยๆ
It's the way you kiss my cheek when you think that I'm asleep.
มันเป็น ความสุขนะครับ แบบไหนเรา ชอบเราก็จัดตามแบบเราเลยนะครับ อัน นี้เพจก็
I love it so much.
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ ก็เลยแบบ เอ้ย ใช้แบบหักให้มันเป็นชิ้นเล็กๆดี กว่า
Every day scrubbing it,
เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่า มันจะออกมาเป็นยังไง
loving it, cruising freeways in our P Js, 'cause that's the fun of it, unless
อาจจะไม่สวย ตามสไตล์ของเพื่อนๆบางคนที่ชอบแต่ว่า
you wear that pretty black dress, oh yes.
เพจก็พยายามทำ
Catch me in a suit so I can look as good as you, but I don't, oh well.
เพื่อที่ ให้เพื่อนๆชมแล้วก็ อีกอย่าง หนึ่งก็คืออยากจะอัปเดตให้ดูว่าดินน่ะมัน
With that smile that you wear so well,
จะทำให้ ต้นไม้เรางามแค่ไหน ถ้า ได้กระบะที่ใหญ่
and the way that you cry in movies, pass you the ball and you pass it back to me.
กว่านี้มันก็คงยิ่ง ทำให้ ต้นไม้เราได้ดินที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับดังนั้นตอน
Beers with the guys,
นี้มา present เรื่องดินครับ
ain't no thing.
ดินที่แบบทำมาอย่าง
It's your eyes and the simple things that make this work
ค่อนข้าง โอเคเลยนะ ครับ
like it should when
ต้นถัดมาที่มีหนามกุยๆขาวๆนี่ก็เอ่อที่เป็นต้นเดียวก็คือตัวคริสนะครับ เป็น เอ่อ เป็นบูมีอายคริสดอกสีเหลืองนะครับ ไซส์นี้ไม่ค่อยแพงนะครับ แปดสิบ บวกๆ แล้วก็ต้นต่อมาเป็นไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกน่ารักดีนะครับ ตอนแรกว่าจะลงยิม แต่ว่าเปลี่ยนใจเป็นไก่ต๊อก ไก่ต๊อกก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ส่วนโนโตก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทเนาะต่อหัว คราวนี้ก็มาลงกลุ่มดอก เป็นแมมดอกแล้วกัน
And it's the simple things you say
ก็จะเป็นคามิเน่นะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว
and how in bed we play.
เป็นขนนกเหลืองครับ ขนนกเหลืองดอกชมพูกับขนนกเหลืองดอกขีด ขีดขาวนะ
It's the way you kiss my
ครับ อันนี้ก็แน่นกระถางแล้วครับ ก็เลยเอามาลง แล้วต้นถัดมาข้างหน้าก็คือเป็นเม็ดพริกนะครับ
love it so much.
ต่อมาก็เรนโบว์ อ้อ อันนี้ก่อนเรนโบว์ก็จะเป็น อันนี้คามิเน่จริงๆครับ คามิเน่ขาวนะครับ แล้วก็เรน เรนโบว์นะครับ คามิเน่ขาวนี้ก็ต้นหัวหนึ่งก็ เก้าสิบ บวกๆเนาะ เป็นไม้เมล็ดจะดีที่สุดนะครับ เป็นไม้ปาดแล้วก็มาชำเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับ ส่วนเรนโบว์ก็ไม้เมล็ดก็จะดีที่สุด ทุกอย่างไม้เมล็ดอะ ถ้า ถ้าทำ ถ้าหา เอฟ มาได้เอาไม้เมล็ดนะครับ เพจอะเข็ดกับไม้ปาดแล้วก็มาชำ มีความรู้สึกว่าเลี้ยงๆไปเวลาเราขี้เกียจรดน้ำหรือเราทิ้งเขาไว้สักระยะหนึ่งอะ โอกาสที่เขาจะตายอะมันจะสูงกว่าไม้เมล็ด ไม้เมล็ดเนี่ยยังไงเราลืมทิ้งลืมขว้างเนี่ยยังไงมีความ รู้สึกความรู้สึกของเพจเองนะเขาจะรอด
And it's the simple things you do
ง่ายกว่านะครับ คราวนี้ก็จับ เจ้าหัว
I just can't get enough of you.
สีมาลงหัวสี แดงสอง แล้วก็ชมพูหนึ่งนะครับ อันนี้เขาจะเป็นตอของ เอ่อแก้วมังกรนะ
It's that perfume that you wear and the way you do your hair
ครับจริงๆแล้วเพจก็ ไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่หรอกชอบหัวสี แต่ว่าไม่ชอบตอแก้วมังกรเพราะว่าจริงๆบางครั้งเขาก็
that I love so much.
เขาก็ไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ถ้าเรารดน้ำบำรุงดีๆ
And it's the simple things you say
ก็อาจจะสวยเนาะ เพจอาจจะเป็นคนดูแลไม้กราฟไม่ค่อยเก่งนะครับ ใครที่เป็นแฟน
and how in bed we play.
คลับตอแก้วมังกรเพจขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดไปว่าไม่สวย คือจริงๆมันสวยคนละแบบเนาะ
It's the way you kiss my cheek when you think that I'm asleep.
เอาเป็นว่า เพจชอบตอ ตอ สามเหลี่ยม ถ้าเป็นตอ หรือไม่ก็ตอเป็นพวกหนามดำอย่างเงี้ย มันก็ จะดูแบบเท่ๆอย่างเงี้ย
I love it so much.
แต่ตอแก้วมังกรก็คือมันจะเซฟครับ เวลาเราทำไม้กราฟขายเนี่ย เอ่อ ต้นทุนก็จะถูกลงนะครับ
Words I never say.
พวกหัวสีเนี่ยต้น เอ่อเวลา
Friends make fun, but I tell you every day.
ราคา เอฟมาก็ จะหัวหนึ่งประมาณ หกสิบบาทนะครับ
Anyway, lately you've been getting me home safely.
บางทีก็ สี่ สิบ กว่าบาทก็มีนะครับ
Wake up, love the coffee that you make me.
แล้ว ก็ เอ่อ
Ask me how my night was.
พวก ตอสามเหลี่ยม
I like us, it's so easy and we don't ever fight, cause you don't blow up my phone when you're home alone, assuming that I'm doing what a guy does.
ตอสามเหลี่ยม ถ้าเราจะมาฝึก ทำเดี๋ยวเพจ ว่าจะสอน ไม่จริง ไม่ใช่สอนอะ เพราะว่าเพื่อนๆ เปิดดูตามคลิปหรือ ยู ทูบคนอื่นเขาก็ ทำกันเยอะแล้ว แต่ว่าเพจมีแบบ
Trust with just the right amount of lust.
ตอสามเหลี่ยมแล้วเพจ ก็แบบไม่ค่อยชอบทรง
Even loved by my family, that's a must and fun.
ตอสามเหลี่ยม เรา ก็มา ปาดแล้วก็ กราฟ
Everything we do, me and you.
แล้วเราก็ไปใช้
My song comes on and you dance and sing too, with the windows down like G's.
เศษของ ตอหนามดำครับ มัน ก็จะกลายเป็นสเต็ปอย่างเงี้ยครับในรูปครับ
We don't care who's around or who sees.
มันสวยมากครับ มันสวย สำหรับเพจนะ
And everyone is jealous of my ride
แต่ไม่รู้เพื่อนๆดูว่าสวยหรือเปล่า
because you're sitting in the passenger side.
<laughs> มันจะดูเป็นมิติครับ มันเป็นศิลป์ มันเป็นอาร์ตชนิดหนึ่ง อันนี้นะครับพอจัดเสร็จแล้วก็โรยพวกหินนะครับ หินก็เราไปซื้อเป็นกระสอบใหญ่มานะครับ ก็ไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ว่าหนักมากครับ แต่กระสอบหนึ่งมันก็ไม่ถึงร้อยอะครับ เอ่อ เพื่อนๆสนใจเพจแบ่งส่งขายถูกๆได้ด้วยนะครับ มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ มันก็จะถูกกับพวกหินภูเขาไฟ บางทีเรามาจัดสวนมันน่ารักดี แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนไปหาซื้อตามร้านขายตู้ปลาหรือว่าตามตลาดต้นไม้มันมีขายนะครับ ถ้าหาไม่ได้อะไรที่หาไม่ได้ทักเพจมาแล้วกัน ถ้าราคาดูไม่แรงมากเพจแบบส่งให้ได้เพจส่งให้แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับมาโชว์นะครับจัดเสร็จแล้วนะครับ จัดเสร็จเมื่อคืนนะครับ เมื่อพอเช้าวันเสาร์ต้องทำงาน แล้วก็เลยทำงานเสร็จกว่าจะเสร็จก็ดึก วันอาทิตย์ก็เลยแบบว่าได้ถ่ายตอนเช้าโชว์เพื่อนๆ อันนี้นะครับเป็นตอตอสามเหลี่ยมนะครับ เวลา เอฟ มาเพื่อที่จะฝึกกราฟนะครับ แล้วเพจก็เอาตอสามเหลี่ยมมาเป็นต้นตอ แล้วก็เอาพวกหนามดำหรือตอลิทูโออะไรต่างๆ ที่มันเป็นเศษๆครับ มากราฟให้ส่วนบนมันดูเป็นเป็นศิลป์แล้วก็เป็นอาร์ตครับ เวลาเขาแตกมาเนี่ยเขาจะน่ารักมาก สวยไหมครับ ส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นภาพก็คือเป็น น่าจะเป็นเป็นเป็นหนามดำนะครับ แต่มันยาวมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเพจว่าจะมาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็แล้วก็ทำกราฟ หรือไม่ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆแบบราคาประหยัดเผื่อไปทำกราฟกันเอาไหมเนี่ยครับมันจะมีหลายแบบแล้วเนี่ย อันนี้น่ารักมากเลยดูซิเวลาเขาขึ้นมา มันก็จะแตกมาเป็นแบบน่ารักน่ารักนะครับ เอามาจัดสวนได้ด้วย แล้วก็ฝึกได้ด้วย แล้วก็เอาเป็นกราฟอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันนะครับว่าดินที่เพจปรุงแล้วก็ทำมาอย่างดีเนี่ย มันจะทำให้ต้นไม้ของเพจงามมากแค่ไหน อย่าลืมฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจดินหมักสูตรพิเศษ แคคตัสหรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์ก็ทัก inbox มาในกล่องข้อความได้นะครับ ทุกอย่างอยากฝึกให้เพื่อนๆทำเองด้วยนะครับ แล้วก็มาโชว์ในเพจให้ด้วยนะครับ จบแล้วนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ